สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับเสี่ยทวัฒน์ เสี่ยสมศักดิ์สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์อีกแล้วคิดถึง เมื่อวาน ก็ไลฟ์วันนี้ก็ไลฟ์อีกแล้ว ก็ สวัสดีครับเสี่ย นน นนทิน สวัสดีครับเสี่ยวิชัย สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ขอบพระคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ เป็นสีส้ม สะท้อนแสง นิวคาเยน สวัสดีครับเสี่ย เสี่ยคเด็ด เสี่ย พัชรพล เสี่ยโรเบิร์ตสวัสดีครับเป็น Legegender ฮะ ก็พอดีเจ้าของรถซอก็บอกว่าให้ช่วยไลฟ์หน่อยให้ดูหน่อยอยากจะเห็นงานเอารถมาวางไว้เอารถมาทิ้งไว้ <laughs> เอารถมาฝากไว้ สวัสดีครับเสี่ยวิทูลครับ ยังไงเข้ามาแล้วขอไลค์ผมนี้กดแชร์ให้ผมหน่อย นิสสันเสร็จแล้วฮะ นิสสันเมื่อวานนี้ ไอ้ที่เมื่อวานไปแล้วไป test แล้ว ข้างนอกก็มีงานอยู่ฮะ ให้ดูตรงนี้ดีกว่า ข้างนอกก็มีงานทำกันอยู่ สวัสดีครับเสี่ยพระสิทธิ์ เสี่ยจา จาแซว เป็น Legegender ฮะ ชุดนี้จานเป็น ดี บี เอ สีส้มสะท้อนแสง บางทีต้องขออภัยฮะเรื่องสีนี่ กล้องไม่ค่อยดี สวัสดีครับเสี่ยคน โคจคน คดชด คอน คนธรรมดาสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ย คูณ เสี่ย สมใจศรีสำอาง เสี่ยนัทสวัสดีทุกทุกท่านครับที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม อันนี้จานเป็น ดี บี เอ จาน ดี บี เอ ที สาม ที สาม ที สาม ครับเราจะเป็นแนว custom ไม่ซ้ำใคร ไม่รู้ซอดูอยู่หรือเปล่า เจ้าของรถ นี่ครับ จะไม่ซ้ำใครจาน ดี บี เอ อันนี้เป็นจานหลัง น่าจะแคบหน่อย แต่ถ้าเป็นหน้าน่าจะกว้าง เพราะเบรกจะเป็น Nexzter Pro กว้างมากเต็มขนาด ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเสียพื้นที่ ไม่ต้องเอาทิ้ง สบายใจไทยแลนด์ พอดีเลย เขาสร้างมาเพื่อโดยเฉพาะเลยฮะ ตามคำขอเลยฮะสวัสดีครับเสี่ยธีรพัฒน์เสี่ยซุ้ม ซุ้มสวนสุขภาพสวัสดีครับเสี่ยสมใจสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ เสี่ยสุทนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ซุ้มเทพมังกรสวัสดีครับ เออใส่รถกระบะถ้าเป็นชุดนี้ ชุดนี้ เนี่ยกล้องมันเพี้ยนหน่อยฮะต้องขออภัย เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปซื้อโกโปรมาใช้ เอ่อ ชุดนี้ถ้าใส่รถกระบะอยู่ที่ แสนเก้าหมื่นห้าพัน แสนเก้าหมื่นห้าพันแต่ถ้าเป็นจาน ดี วี เอ ต้องเพิ่มสี่หมื่นนะฮะวันนี้เบรกมือเราจะเป็นเราจะเอาใช้ชุดเดียวกับชุดนี้ อ่าชุดเดียวกันเลย ไอ้นี่ของสำคัญนะฮะ อยู่ในรถนี่ถือเป็นของสำคัญ พอใส่เบรกใหญ่ตัวนี้ต้องใช้ ส่วนอันนี้ก็เหลือเป็นเศษ เหลือเป็นเศษออกไป ก็ถ้าเป็นชุดนี้ใครจะคิดว่ามาหาเพิ่มที่ผมนี่ผมต้องกราบกราบขออภัยจริงๆครับ เพราะเวลาที่ผมทำรถกระบะผมต้องใส่ให้เขา จะไอ้นั่นไม่ได้ ครับ ก็ เอ่อราคามันอยู่ที่เสี่ยสมใจก็ราคามันอยู่ที่ไอ้นี่ฮะมันจะอยู่ว่า ใส่รถรุ่นไหนถ้าเป็นกระบะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าเป็น ตัวใหม่นี้ก็ อยู่ที่แสนแปดห้าครับ จานเป็น โอ เอส สวัสดีครับเสี่ยวีแคท อย่างน้อย ครับถ้าเป็นถ้าเป็นใส่ Fortuner ตัวเก่าที่เป็น หน้าดิสหลังดำก็แสนเก้าห้าถ้าเป็นตัวดิสสี่ล้อก็แสนแปดห้าจานจะเป็น โอ เอส ถ้าหรือ Nexzter ฮะถ้าเป็นจาน ดี วี เอ ก็เพิ่มอีกสี่หมื่น ปั๊มตัวนี้จับได้ถึงครับ เอ่อสวัสดีครับเสี่ยวิโรจน์ เสี่ยชัยวัฒน์ เสี่ยรังสรรค์ รถตู้ก็ราคาเดียวกับรถกระบะครับเสี่ยสมใจถ้าเป็น หรือว่าเป็น คาเยนสิบแปด แซด นี่ก็ได้ฮะ ชุดนี้ เหมือนกันฮะแนวเดียวกันก็คือทำเป็น คัสตอมไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำใคร ถ้าเป็นรถตู้ก็แสนสี่ห้าครับชุดนี้ เนี่ยขาเราจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลย สวัสดีครับซอครอบครัวอิ่มอุ่น <laughs> สวัสดีครับ เสี่ยสุนทรสวัสดีครับเสี่ยเล็กสีสวยขอบพระคุณมากครับตัวจริง ตัวจริงสวยนะ <laughs> สีกล้องผมมันเพี้ยนกล้องผมมันโทรศัพท์แบบธรรมดาธรรมดาฮะ เป็นแบบอะไรอ่ะ เออ ซัมซุงรุ่นถูกๆขอบพระคุณครับเสี่ยเล็กแต่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย สวัสดีครับเสี่ยตาม สวัสดีครับเสี่ยเปียก เสี่ยสกล เออ Legegender เสี่ยสกลคันนี้เหรอ โชคเหรอไม่รู้เด้ ยังไม่ได้ดู ไม่แน่ใจมองไม่เห็นยี่ห้ออ๋อ Profender ครับ Profender ครับ ใช้ Profender ครับเสี่ยสมใจว่างว่างเว้นภารกิจก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาคุยกันได้มาชมงานดูก่อนได้ฮะ สวัสดีครับเสี่ยสมชาย เสี่ย โอ้ ขอบพระคุณครับเสี่ยโอ้นี่ซอมาเองแน่เลย ตกลงซอชอบนะสีนี้ อ่าเป็นไงไลค์ให้แล้วเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวมา เอ่อมา test รถไลฟ์กัน ขอบพระคุณมากๆครับซอที่วางใจ สวัสดีครับเสี่ยพานุพงศ์ เสี่ยสมชายสวัสดีครับ เสี่ยพานุวัฒน์สวัสดีครับก็ ทุกอย่างจัดให้ โดยไม่ต้องบอก เช่น ขาเราก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ขึ้นรูปด้วย ซี เอ็น ซี เป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแข็งแรง ระบายความร้อนดีฮะเหตุผลที่ใช้เพราะว่าเบรกนี่เวลาใช้ไปมันจะเกิดความร้อน พอเกิดความร้อนมันก็ต้องระบายเมื่อระบายก็ต้องเป็นเนียมจะระบายได้ดีกว่าเหล็ก เอ่อเขาไม่ใช้เหล็กกันเพราะว่าเอ้ยเขาไม่ใช้เป็นเนียมกันเพราะว่ามันแพง ใช้เหล็กดีกว่าถูกดี สวัสดีครับเสี่ย โอ้ พันประเสริฐโอเค อย่างนี้แล้วกัน ครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยมีใครสงสัยอะไรไหมครับจะได้นั่นไม่มีใครสงสัยเดี๋ยวผม ต้องไปทำงานอื่นแล้วเดี๋ยวลูกพี่ผมมองหน้า สวัสดีครับเสี่ยวีรชัย จัดได้ครับ นิสสันนี่ก็เสร็จแล้วฮะรอปล่อยออกไป โอเค เริ่มไปเรื่อยๆ ฉีดสีให้ด้วยครับสสบายใจได้ เหลือแต่ล้อไม่รู้ซอตัดสินใจหรือยัง <laughs> สวัสดีครับเสี่ยสาธิต เสี่ย เสี่ยโจ สวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยประดิษฐ์ ยังไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ จะได้เป็นกำลังใจได้มีตังค์หาตังค์ได้ <laughs> สวัสดีครับเสี่ยสมศักดิ์ ก็อันนี้เป็นนิวคาเยนฮะเบมโบนิวคาเยน จานเป็น ดี บี เอ สามร้อยแปดสิบหน้าหลัง โอ้สีมันมีมิติฮะมันเปลี่ยนสีเองเลยหรือว่ากล้องผมห่วยก็ไม่รู้สวัสดีเสี่ยสาธิต น่าจะกล้องห่วยมากกว่า <laughs> ลองดู สวัสดีครับเสี่ยพานุวัฒน์ สวัสดีครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับคนจะได้รู้จักผม อ่าเห็นนะ มันเป็นอย่างนี้แหละ สีมันมีมิติหรือว่ากล้องผมไม่ดีก็ไม่รู้นะสวัสดีครับเสี่ยพานุวัฒน์ เสี่ยพิลม เสี่ยอภิลมสวัสดีครับ ใครมีอะไรสงสัยถามได้ครับ ตอบหมดครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ <laughs> ตอบเลยฮะถามราคาก็ตอบไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องแชทไม่ต้อง inbox ครับของเราไม่มีความลับ สวัสดีครับเสี่ยตั้น เสี่ยตูนใช่ป่ะเอาเอา ถ้าเรียกผิดยังไงต้องขออภัยฮะสวัสดีทุกทุกท่าน ที่ไม่เอ่อ ที่ดูแต่ว่าไม่ได้ แสดงตัวก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ขอบพระคุณทุกๆท่านครับ เสี่ยพานุวัฒน์ชุดเท่าไหร่ใส่รถอะไรครับเสี่ย เอกอนันต์เอกอนันต์ ครับสวัสดีครับเสี่ยตุ๊ก ครับน็อตเราก็เหมือนเดิมฮะ ให้เป็นสแตนเลสฮะ ไม่ต้องห่วงไม่เป็นสนิมราคามันจะแพงกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไร ยอมอันนี้สายถัก เอช ดี แอล Hell สวัสดีครับเสี่ยบุญมี ผ้าเบรกเราก็จะให้เป็น Nectar Pro จัดของไม่ต้องกลัวราคา จัดของที่จำเป็นต้องใช้ใช้แล้วดีอะไรอย่างเงี้ย Fortuner ศูนย์แปด เสี่ยพานุวัฒน์ ถ้าเป็นตัวนี้ Fortuner ศูนย์แปด ถ้าเป็นชุดนี้ก็แสนเก้าห้าครับ แสนเก้าห้า เพราะว่าชุดเบรกมือผมจะให้เป็นแบบนี้ฮะ เป็นชุดเดียวกันกับโอ้ สวัสดีครับเสี่ยยีก็จะเป็นชุดเดียวกับ New Fortuner ตัวนี้ เบรกมือที่ผมจัดให้ ขาก็จะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าอย่างนี้ครับ ของเรานี่ ก้มดูได้ไปขึ้นลิฟต์ที่ไหนไม่ต้องอายเขา ไม่ต้องอายช่าง สวัสดีครับเสี่ยสุรชัยเสี่ยมน สวัสดีครับ เสี่ย เสี่ย กิจเสี่ยกิจ กิจแก้วมั้ง มิวเอ็ก ชุดหน้าชุดหน้าเอาปั๊มตัวไหนเอาตัวนี้ก็ได้ ถ้าตัวนี้ก็ประหยัดงบหน่อยฮะ แบบนี้เลย เป็นคาเยนพระเบรกเป็นเน็กเตอร์โป พระเบรกเน็กเตอร์โป hub ก็จะเป็นแนว custom ไม่ซ้ำใคร จานจะเป็น โอ เอส ขาก็เป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า อ้าวเห็นไหมอืม ไม่หมกฮะไม่หมก ชุดหนึ่งเจ็ดหมื่นห้าครับ ไม่ซ้ำใครฮะสั่งได้ เอ่อเสี่ยพานุวัฒน์แนะนำเป็น สิบแปด แซด เนี่ยฮะ คันนี้ก็ สิบแปด แซด นะ พาโด คันนี้ก็ สิบแปด แซด ไป test มาแล้วฮะ test กันเกือบม่วงอะเกือบม่วง เนี่ย test กันแบบเกือบม่วงไปเลย test หนักๆวันนี้ผมไป test เองพอดีเจ้าของไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตอน test ถ้าเป็นตัวชุดเดียวกับรุ่นนี้ก็แสนสี่ห้าครับ จานเป็น โอ เอส สวัสดีครับเสี่ย ประวิทย์เสี่ย ปีชา เอ่อเสี่ยกิจก็แสนสี่ห้าครับพร้อมเบรกมือสวัสดีครับเสี่ยโจ้ เสี่ยพลอยสวัสดีครับ เนี่ยฮะข้างหน้าก็มีอยู่ ไอตัวใหญ่ๆฝรั่งเนี่ยสีดำเนี่ยฮะ รอคิวรอคิว รอคิว <laughs> ฝรั่งมันรอคิวอยู่ ข้างนอกแสงมันจะไอ้นั่นหน่อย เป็นรถน่าจะเป็นคาดิแลกนะฮะ สวัสดีครับเสี่ยชีรวิทย์เสี่ย พลาด เสี่ยโจ้สวัสดี สวัสดีครับนบัง ครับ คันนี้จริงๆเสร็จไปแล้วฮะแต่ว่ารอโชค โชคยังไม่มา รอโชคอยู่ ไม่ซ้ำใครจริงๆปั๊มนี่เป็นของใหม่ฮะแกะกล่อง ยังไม่เคยผ่านงาน อ่า ครับนบังขอบคุณมากครับ <laughs> สวัสดีครับเสี่ยณัฐพล เสี่ยคณิตสอนสวัสดีครับ อ่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบพระคุณครับขอไลค์ผมนิดกดแชร์ให้ผมหน่อย ใครกดขอให้ถูกหวยเยอะๆเนอะ ขอบพระคุณครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับเอ่อไลฟ์หน้าครับ ได้ครับเสี่ย เสี่ยตุ๊ก ก็ เอช วัน เริ่มต้นเนี่ยเลยฮะ ไอตัวเนี้ยชุดเนี้ย คาเยน สิบแปด แซด นะฮะ แสนสามห้า สวัสดีครับคือเราให้หมดเลย จานก็เป็น โอ เอส ฮับก็แนว custom ผ้าเบรกก็เนี่ยฮะ Nexter Pro อย่างเงี้ย ขาก็อลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า สวัสดีครับเสี่ยวิบูลย์ สวัสดีครับเสี่ยคณิสร ขอบพระคุณครับที่รับชม เฮดวันเวลาขาเราก็ทำลักษณะเนี้ยฮะเบรกมือเข้าไปหาที่เบรกมือเดิม วันหน้าเบื่อเอเปลี่ยนรถเราก็ถอดออกเอาไปใส่คันใหม่ ส่วน ส่วนออของเดิมก็ใส่กลับเข้าไปเปลี่ยนรถได้ไม่ขาดทุน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชม พอจับนานๆแล้วมัน เสียชัตตาสวัสดีครับ มัน พอ โอ้พอจับนานๆแล้วมันไอ้นี่ฮะสีมันเพี้ยน จริงๆแล้วสีมันสดกว่านี้ โอ้เปีย เสียภาคภูมิ เอ่อมาคุยกันที่ร้านนะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบอกให้เขา คุยสนุกสนุกไม่ต้องห่วง คุยกันดูก่อนฮะถูกใจก็ว่ากัน สวัสดีครับเสี่ยภูวเดช ขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เอาไว้ ชมใหม่ไลฟ์หน้าครับ ขอบพระคุณครับ ร้านอยู่ตรงไหนเสี่ยประวิทย์ search เปิด Google Map ฮะชัวร์กว่า Google Map search คำว่าทิดอ๊อดภาษาไทยเลยเนี่ย ทิดอ๊อดนี่เลยฮะ เจอเลย สวัสดีครับเสี่ยยศ search คำว่าทิดอ๊อดภาษาไทย เจอเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับกราบขอบพระคุณครับ แล้วจะมาไลฟ์ใหม่นะครับเสี่ยอนุรักษ์สวัสดีครับ